นี้จะนำเสนอโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ปี 2022 นะครับ RD 835 นะครับ Android Wi-Fi นะครับ เป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ ตัวนี้แล้วก็ RAM 2 ROM 16 นะครับ คือแรงครับ เป็นตัวนี้เป็น Full HD 1080p นะครับ และรองรับ 4K นะครับ ความสว่างอยู่ที่ 6,500 ลูเมนนะครับ มี Wi-Fi เวอร์ชัน 5G เลยนะครับ แล้วก็บลูทูธ 5.0 นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ 1นะครับ ฝาปิดเลนส์นะครับ 2คู่มือการใช้งานนะครับ 3รีโมทคอนโทรลนะครับ 4ก็คือสาย HDMI นะครับ 5 ก็คือสาย power cable นะครับ แล้วก็สาย AV นะครับ ส่วนปุ่มต่างๆนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ จะเป็นปุ่มแบบสัมผัสนะครับ เป็นรุ่นแรกที่มีระบบสัมผัสนะครับ ช่องปรับโฟกัสจะอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น keystone แบบดิจิตอลนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นช่องเสียบ power cable นะครับ USB 2 ช่องนะครับ ช่องเสียบหูฟังนะครับ ช่องเสียบสาย AV นะครับ แล้วก็ช่อง HDMI 2 ช่องนะครับ ตัวนี้มีลำโพงเสียงดีมากนะครับ โอเคครับ เราไปดูรีวิวกันต่อเลยครับครับ เรามาดูรีวิวกันนะครับ ตอนนี้ฉายแบบเปิดไฟนะครับ ด้วยความสว่างของ 1,500 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสู้แสงพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีนะครับ ก็ควรจะใช้งานแบบที่คุมแสงได้นะครับ แล้วก็ปิดไฟจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไฟในการใช้งานแล้วกันนะครับ
ขั้นตอนการใช้งานนะครับ
ขั้นแรกนะครับ มาที่รูปเฟืองนะครับ กดที่รูปเฟืองนะครับ มาเจอเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาคือสามารถรับ Wi-Fi 5G ได้นะครับ ส่วน Wi-Fi 2.4 ก็ยังใช้ได้นะครับ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้ผมต่อ Wi-Fi 5G ได้นะครับ คือเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวตอนนี้นะครับ ที่ใช้ Wi-Fi 5G ได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้คือเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับ ใส่ลงรหัสอะไรนะครับ แล้วเชื่อมต่อนะครับ นี่เชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถ้าเราจะเข้า Google Play Store นะครับ ก็ลง บัญชีและลงชื่อเข้าใช้นะครับรีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับ อันนี้ผมต่อลิงก์เอาไว้นะครับ ส่วนเมาส์เนี่ยก็คือกดไปที่เมาส์นะครับ สมมุติเราใช้รีโมทจะกลายเป็นเมาส์ทันทีนะครับ อันนี้คือตั้งค่าภาษาตั้งค่าซอส อันนี้ก็คือช่องต่อสัญญาณต่างๆนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นการปรับอัตราส่วนนะครับ 4:3 16:9 นะครับ ตั้งไว้ 16:9 หรือออโต้นะครับ keystone นี้ตัวนี้เป็น keystone แบบดิจิตอลนะครับ ให้ใช้รีโมทนะครับ นี่ครับ keystone แบบดิจิตอลนะครับ กดขึ้นก็จะคือเป็นแบบทางมุมนะครับ โอเคไปลองเล่นดูนะครับเป็น Keystone แบบดิจิตอลดีมากเลย ตัวนี้สามารถซูมได้นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้นะครับถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีตั้งเครื่องระยะไกลแล้วก็สามารถซูมเข้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีความจุถึง16จิกนะครับ โดยทั่วไปจะความจุแค่8จิกนะครับตัวนี้ได้ RAM 2 rom16 นะครับ ตัวนี้นะครับเราดูได้เลยครับตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ เวอร์ชัน ล้ำสุดแล้วครับณในตระกูลโปรเจคเตอร์ตอนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับตัวนี้ทางร้านลงแอปต่างๆให้ไว้ตามนี้นะครับ ถ้าจะเข้า YouTube แบบพิมพ์ภาษาไทยแนะนำให้เข้า YouTube Van นะครับก็คือแอปอันนี้นะครับ แล้วก็ Disney Plus HBO Netflix Disney Hotstar คือแอปนี้นะครับ iQIYI นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือก็คือใช้ตัว eShare นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูทั้งหมดนะครับ Play Store มีนะครับก็คือสามารถลงแอปได้เลยนะครับเรามาดูรีวิว กันนะครับ เริ่มต้นจาก YouTube ก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะครับตั้งค่าความละเอียด สามารถตั้งค่าความละเอียดได้ถึง 4K นะครับ ถ้าเป็นรุ่นต่ำนะครับจะตั้งค่าความละเอียดเป็น 4K ไม่ได้นะครับอันนี้สามารถตั้งค่าความละเอียดเป็น 4K ได้และ ถ้ามาตั้งค่าความละเอียดเป็น 4K เนี่ยเน็ตคุณต้องแรงนะครับถ้าเน็ตไม่แรงก็ตั้งก็ภาพสะดุดนะครับ โอเค Disney Plus Hotstar Black Windows เข้าแล้วพอดีครับ กดเข้าไปดูเลย ต่อด้วยแอป Netflix นะครับ
One moment.
Thanks, sir. Enjoy your set. Next.
โอเค
Stand by, he's fishing.
แค่ลองนะครับ เปิดนานไม่ได้ครับ โดนลิขสิทธิ์นะครับ ครับ สมัครได้เลยครับ Netflix Disney Plus เล่นได้หมดนะครับ โอเค แอป iQIYI ครับ เผื่อเข้าเว็บต่างๆได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ เวลาเลือกแอปนะครับ ถ้าอยากให้ดูแอปทั้งหมดนะครับ ให้เลือกมาที่แอปตัวสีแดงนี่นะครับ ผมลง ตัว True ID ไว้ให้นะครับ ดูทีวีฟรีนะครับ ทีวีออนไลน์ชัดมาก
ประชาชน ชาวแถบดินแดงเป็นอย่างดี
นะครับ
ไปกันที่เรื่องขบวนการค้าลิงข้ามชาตินะคะซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์
อยากจะเปลี่ยนช่องก็ นี่ครับ
คนร้ายนั้นทำทีว่าเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ อ้างว่าจะจับลิงแสมเหล่านี้ไปทำหมันค่ะ แต่สุดท้ายจริงๆ คือเอาไปส่งนะคะ ให้กับนายทุนชาวต่างชาติ ได้ค่าตัวลิงแต่ละตัวเนี่ยตัวละ 1,000 ถึง 2,000 บาทค่ะ กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สืบสวนขยายผลหลังจากที่มีข้อมูล
ดูทีวีออนไลน์ได้เลยชัดๆนะครับ
ว่ามีกลุ่มบุคคลลักลอบค้าลิงแสมใน
เป็นช่อง 3
หรือว่าแพ้ใครใคร
ฟินิกซ์ยืมเงินแสนหมุนตามใจ จ่ายขั้น
ยังจะคิดกัน มันอาจจะดูบอบบาง ไม่ใช่เรื่องสำคัญ ก็คนแบบฉัน ไม่เคยยอมใคร อาจเป็นดอกไม้
พูดถึงพายุฤดูร้อนก็คือพายุนะฮะเวลาคุณพูดถึงหย่อมความกดอากาศต่ำก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ
ดูทีวีออนไลน์ได้เลยสบายๆชัดๆนะครับ
เวลาคุณพูดถึงร่องความกดอากาศต่ำก็เป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะเคลียร์ให้ชัดกันว่าเวลาจะเรียกชื่ออะไรเวลาฟังข่าวอุตุนิยมวิทยาแล้วจะฟังกันอย่างไรนะฮะแต่ขอเริ่มต้นกันที่เรื่องนี้ก่อนครับคุณผู้ชมครับมหาอุทกภัยในปีนี้นั้นก็ไม่ได้กระทบเพียงเฉพาะคนเป็นเท่านั้น
การต่อรีวิวมือถือ iPhone นะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เลือกมาที่ eShare นะครับตัวนี้นะครับ เอามาถึงหน้านี้นะครับ มาที่โทรศัพท์ iPhone ของทุกท่านนะครับ เลื่อนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับจะเห็นคำว่าการสะท้อนหน้าจอนะครับ จะเจอคำว่า eShare นะครับกด eShare เข้าไป เรียบร้อย สะท้อนหน้าจอได้แล้ว นะครับ ก็เล่นแอปต่างๆอะไรได้เลยนะครับ ครับนี่ครับ บางแอปจะไม่รองรับนะครับบางแอปถ้ากดเข้าไปเด้งก็แสดงว่าไม่รองรับนะครับถือว่าตัวนี้มันมี Android อยู่แล้วก็จริงๆก็ไม่ต้องใช้การ Mirror ภาพขึ้นจอก็ได้นะครับโอเคต่อ iPhone ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันต่อไปครับ ครับเรามาดูรีวิวการต่อโทรศัพท์มือถือ Android นะครับ ขั้นตอนแรกครับมาที่ eShare นี่เหมือนกันนะครับ กด double click เข้าไปครับ ถ้าเป็นมือถือ Android นะครับคุณต้องโหลดแอปชื่อว่า eShare นะครับ นี่นะครับแอป eShare นะครับ ตัวนี้ครับแดงๆนะครับกดแอป eShare เข้าไป โอเคพอถึงตรงนี้จะเจอคำว่า eShare 4816 กด eShare เข้าไปทีครับพอ connect เสร็จปั๊บให้กดตัวนี้ครับข้างล่างครับ Mirror Link นะครับ นี่ครับไปแล้ว โอเค ถือว่าใช้งานได้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ